ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเก็บพริกขี้หนูสวนนะคะ ที่สวนน้อยหลังบ้านนะคะ ก็ ปลูกไว้หลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็ เว้นช่วงหลายวันเนาะเขาก็เลยจะ แดงเยอะแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ เราก็ซื้อต้นกล้าพริกป๊อปนะคะ แต่ว่าพอโตมาเนาะก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็อยากปลูกพริกเม็ดใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินไม่ทันเนาะเราก็ตากแดดตากแห้งไว้ได้กินนานๆนะคะ อันนี้ก็ เม็ดเล็กอะค่ะ ค่อนข้างที่จะขี้เกียจเก็บเนาะ แต่ว่าความเผ็ดเขาก็ ถือว่าใช้ได้ค่ะ วันนี้ก็ มาเก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ จริงๆช่วงนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้บำรุงนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยเนาะ ฮอร์โมนไข่ก็ไม่ได้ฉีดเลยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยทางดินก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะปล่อยเนาะ เพราะว่าน้ำท่วมนะคะ ที่หลังบ้านนะคะ ฝนนี่ตกแบบพื้นดินไม่เคยแห้งเลยนะคะ เวลาเดินนี่เราก็ต้องคอยระวังอะค่ะ เพราะว่า พื้นดินเขาเกิดตะไคร่น้ำนะคะ เพราะว่าความชื้นสะสมตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าฝนตกมาเพิ่มเรื่อยๆอะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝนก็ตกบ่อยแล้วก็ตกชุกอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็บำรุงพืชผักอะไรเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าสวนตอนนี้ก็คือทำไม่ได้นะ เพราะว่าแฉะมากค่ะ หญ้าก็รกนะคะ โรยเมล็ดผักกาดไปนะคะ ก็โดนฝนชะนะคะ เละหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ก็ ก็คือยังไม่ได้ลงผักกินใบนะคะ ค่ะ สวนผักช่วงนี้นะคะ ก็มีแต่ผักเดิมๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็ไม่ค่อยได้อัปเดตแล้วค่ะ ช่วงนี้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สวนผักของเราก็คือจะปลูกมานานแล้วนะคะ ไม่ได้ทำการพักดินเลยนะคะ ก็จะมีเชื้อโรคเชื้อราตามดินนะคะ เวลาเราปลูกอะไรไปก็ไม่สวยไม่งามนะคะ พอเดี๋ยว หมดฤดูหนาวนี้นะคะ เราก็จะทำการพักดินสัก สองสาม เดือนนะคะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปยาวเลยนะคะ ค่ะ เม็ดสีเขียวๆเราก็เก็บมาด้วยนะคะ เพราะว่า เราบีบดูแล้วเขาแข็งนะคะ ก็น่าจะแก่แล้วค่ะ เราก็เลยเก็บมารวมกันนะคะ ส่วนตัวนะคะ ก็อยากปลูกพริกจินดาหรือว่าซุปเปอร์ฮอตนะคะ เวลาเขาแดงเนาะก็จะตากแห้งเก็บไว้กินนานๆนะคะ แต่ แต่ว่าส่วนตัวก็คือจะ ปลูกไม่แดงสักครั้งเลยนะคะ เพราะว่ามีแมลงวันทองนะคะ มาเจาะที่ เม็ดพริกนะคะ ก็เลยจะส่งผลให้ลูกเขาเน่านะคะ เพราะว่าหนอนเจาะอยู่ข้างในค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวฝักแดงนะคะ ที่เราตัดแต่งลำต้นไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือยอดใหม่นะคะ ที่เขาให้ผลผลิตเรา รอบที่สองนะคะ หลังจากตัดต้นไปเนาะ ต้นเขาสูงนะคะ แล้วทีนี้เขาล้มอะค่ะ เราก็เลยตัดออกไปนะคะ ก็เป็นการทำสาวนะคะ ตัดแต่งให้เขาแตกยอดใหม่แล้วก็ให้ผลผลิตเราอีกค่ะ ซึ่งก็ได้ผลดีเยี่ยมนะคะ ก็ได้เก็บผลผลิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มีพริกนะคะ ไว้ตำน้ำพริกแล้วค่ะ แล้วก็มีผักไว้กินกับน้ำพริกเรียบร้อยเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ